รอก่อน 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 เดี๋ยวมันพุ่ง
อันนี้ผมรู้ เป็นการแกะลายบนจานเบรกรถยนต์นะครับ ซึ่งจานเบรกหลักๆจะมีอยู่ 3 แบบนะครับ คือแบบเซาะเจาะเรียบ ในคลิปนี้คือแบบเซาะ
อีคิวหมุน
น่าจะเป็นเครื่องรีดแผ่นแป้งนะครับลวดลายสวยเป็นบ้า
ก็เหมือนเขย่านั่นแหละ
เป็นลายสานอย่างกับตะกร้า ถ่ายอะไรนะมนุษย์ สนุกมากไหมเนี่ยฮะ แน่ยังอีก ตบกล้องร่วงแม่มเลยนี่เนี่ยไม่ยอมหยุดถ่ายดีนะ
อุ้ยปิดแน่นไป
นี่ไม่ใช่ไข่ดาวธรรมดานะครับ แต่เป็นไข่ดาวลูกไก่ เห็นไหม มี 6 ดวงพอดีเลย <laughs> โต๊ะวางโน้ตบุ๊กทำเองจากไม้ ดูดีมีสไตล์จัดๆ ไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์นะครับ
อันนี้มันปิด
เพราะมันสามารถปรับระดับความสูงต่ำปรับองศาการวางโน้ตบุ๊กได้หลากหลายมาก
ได้ยัง จะได้แล้วเหรอ
flexible ต่อการใช้งานสุดๆ
เย้
ทำขายปะเนี่ย
ได้แล้ว
ไปดูงาน paint กระเป๋าแจ่มๆกันครับ
ระวังนะ
นี่ถ้าผมไม่เห็นตอน paint คงคิดว่าทำสีมาจากโรงงาน
ระวังหกนะ
อันนี้ไม่น่าจะเรียกว่าไม้แบตนะครับ น่าจะเรียกว่าไม่เบ็ดเพราะมันจิ๋วจิ๋วลูกขน้ไก่ยังใหญ่กว่าอีก
โอ โอ้
ก็ยังเดาะได้นะยอมใจ
เต็ม
น่าจะเป็นเครื่องพันขดลวดมอเตอร์นะครับหรือว่าเครื่องพันคอย
เราต้องปิดแน่นนิดนึงเนี่ย ไอคิวปิดเอง
พันได้ไวเฟอร์สะดวกดีเนอะ เรามีหน้าที่แค่เอาทุ่นพันมอเตอร์อันใหม่ใส่เข้าไป
สุดยอด
แล้วก็เอาทุ่นที่พันเสร็จแล้วออก
ไอคิวเอาไปแช่ตู้เย็น
ว้าว นั่นเขาใช้อะไรในการฉาบบันไดครับเนี่ย
โอเคแช่ตรงนี้นะ
มันเหมือนหินก้อนเล็กๆนะคุณผู้ชมแต่ไม่น่าใช่นะ
เดี๋ยวไปแช่ก่อน ไม่ใช่
พอฉาบแล้วคือเรียบมาก
ไอคิวแช่ตรงไหน
ราวกับบันไดทำด้วยหินอ่อนแกรนิตยังไงอย่างนั้นงานดีไม่ไหว
อันเนี้ยชี้ไปแล้วตรงนี้ตรงนี้ใครบ้าไปแช่ตรงนั้นอ่ะ
เจอแดกประแจหน้าตาเฉย
มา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  แช่ตรงนี้ก็แช่ตรงนี้
พ่อหนุ่มนี่เป็นตุ๊กตารถเมล์
แช่ตรงนี้ปิดได้ด้วย
กินเหล็ก ก็รู้แหละว่าเป็นของปลอม
ปิดไม่ได้
แต่ทำเหมือนจริงจุง แต่น็อตไม่เหมือนเหล็กจริงเลยเฮ้ยนึกว่าเหล็กจริง
ไอคิวนั่นแหละโง่
เหล็กปลอมเหมือนกันเหรอ หาทำมาก
เฮ้ยอย่าดูการ์ตูนกันเลย
ไปดูการใส่จระบีเข้าไปที่ฟันเฟือง